สวัสดีค่ะครูบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเลิกเรียนแล้วเฮาก็สิมีกิจกรรม ทางการเกษตรที่เฮามาเป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบหลังจาก จากการทำงานในชีวิตประจำวันปกติแล้วก็สิมาการเฮ็ดเกษตรนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ปลูกผักขะแยงนะคะผักขะแยงนี่คือเฮาได้ซื้อมาถังนึงแล้วเฮาเอามาเพาะตอนนี้คือมันออกมาเต็มบ่อเลยนะคะ เต็มสองบ่อเฮาก็เลยสิขยายพันธุ์ เพื่อไว้จะกินเพื่อไว้ให้ คนในครอบครัวหรือผู้ที่สนใจสิมาซื้อนะคะเอาไปกินได้ค่ะ อุปกรณ์ที่เฮาเตรียมกะบ่มีหยังหลายค่ะกะสิมีเป็นถังถังเศษหรือว่ากระถางที่เฮาบ่ใส่แล้วดินเฮาก็หาจากคอกงัวคอกควายของเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ก็สิเป็นต้นผักขะแยงเนาะค่ะผักขะแยงนี่ก่อนเฮาสิชำเฮาก็ไปเก็บมาแล้วมันก็สิมีหากอยู่วางนี่ แล้วก็ส่วนนี้สิเป็นส่วนนี้ก็สิเป็นยอดของผักขะแยงเฮาก็ใช้วิธี ชำปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะคือหักเคิง แล้วก็เสียบลงในกระถางนะคะ นี่ที่เฮามามันจะมีขี้ดินติดมานำอันนี้ปลูกติดง่ายค่ะเพราะว่าหากหากแก้วเพิ่นเลือบออกแล้ว เฮาก็เสียบลงในกระถางเลยค่ะ หรือว่าเฮาสิหักออกเป็นสองท่อนก็ได้ เสียบลงในกระถาง นี่ค่ะเสียบลงไปในกระถางแบบนี้นะคะ อ่าเฮาก็สิใส่อยู่ประมาณจักสองสามต้นก็ได้เพื่อเฮาสิได้ ขยายง่ายๆ หักนะคะ เสียบไปเลย เสียบไปเลย ผักขะแยงนี่ใส่ต้มปลากะสิแซ่บแน่นะคะค่อยรู้สึกแบบมีแห้งนะคะ นี่เฮาก็สิช่ำไว้แบบนี้ ระยะเวลาช่ำก็อยู่ประมาณจัก หามือเพิ่นก็สิติดหากเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นมีหากเกี่ยวของเพิ่นอยู่นำแล้ว นี่นะคะเพิ่นก็จะมีหากเกี่ยวประมาณนี้ เฮาก็สิช่ำแล้วก็สิติดง่าย อ่า อันนี้ถือว่าเฮาเฮาเฮาช่ำทีแห้งแล้วค่ะ ก็จะได้เกิดเด็กงามๆเลยมาเบิ่งใกล้ๆค่ะ นี่ อ่าถ้าเฮาได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เฮากะสิไป ตักน้ำมาใส่นะคะ พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็สิเอาน้ำหดเพิ่น ให้เพิ่นมีน้ำอยู่ในนี้ พอเปียกๆนะคะ บ่ต้องใส่หลาย เสร็จแล้วก็ให้เราถิบไว้ถิบไว้จนเพิ่นจับฮากค่ะประมาณห้ามื้อหกมื้อเราจึงเอาฝุ่นขี้ควายมาใส่ ก็สิเฮ็ดให้ ต้นผักขะแยงของเรานี่งามขึ้นนะคะ อ่า หดค่อยๆนะคะเพราะว่าหากเพิ่นตื้นเดี๋ยว น้ำสิไปอ่าซอกขี้ดินให้ฮากเพิ่นฟูได้ ค่ะ ก็สิเสร็จแล้วนะคะแบบนี้คือเราชำไว้ประมาณห้าหกมื้อเราก็สิได้เห็นยอดของเพิ่นแตกออกมาแล้วก็ สิได้เห็นอ่า หม่องที่เพิ่นเฮ็ดนี่นะคะหม่องที่หม่องที่เพิ่นเป็นกิ่งเป็นนี่แตกออกมานะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เรารออีกประมาณห้าหรือหกมื้อเพิ่นก็สิจับฮากจับฮากแล้วที่นี่ เพิ่นก็สิ ต่อยอดออกมาสวยงามนะคะไว้สำหรับรับประทานในครัวเรือนของเราได้ง่ายๆเป็นการชำง่ายๆโดยที่บ่ต้องอ่าเปลืองเงินเปลืองทองอีหยังมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็นผักขะแยงนะคะที่เราชำไว้ได้ประมาณจักสองมื้อแล้วเพิ่นก็เริ่มสิ ติดฮาก นิดนึงแล้ว นะคะ บางอันก็สิเหี่ยวเนี่ยเพราะว่าเราถึกแดดนะคะนี่ค่ะ เพิ่นสิเริ่มต่อยอดต่อหยังแล้ว เอาไปกินในครัวเรือนก็ได้ค่ะง่ายๆใส่ต้มปลาใส่ หรือว่าสิใส่ป่นใส่หยังก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ใส่ต้มปลาบางคนก็ใส่แกงปลาแล้วแต่ความชอบของเราแต่ละคนค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิพอเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาว่ากันใหม่ว่าเราสิปลูกหยังไว้กินในครัวเรือนของเราง่ายๆโดยที่บ่ต้องซื้อบ่ต้องเปลืองเงินหาเงินสิบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ